เดินไปหาที่แห่งความสุขที่แห่งมั่งคั่งมั่งมี ที่ร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุข เอาใครมีมะกรูดแม่ ใครมีมะกรูด
มะนาว
เอาเลย โอ้ เย้ เย้
เอาผู้ผู้ตั้งผู้ผู้บ่มีคนมาถาม ว่าอันนี้นี่มีอยู่
มีอะไรค่อยๆเป็นค่อยไป
เป็นทรงมีความเจริญรุ่งเรื่องเป็นตะมันมีสีสุข
เออ
เดี๋ยว
ตะยูเป็นตะยูค่ะ
เป็นหยังคือบ่ไป
มองนี่เป็นตะยูก็มู่ค่ะเป็นตะมั่งแต่มีค่ะเลยอยากมาอยู่มาเป็นตะลมเย็นเป็นสุขก็เลยทรง
เออ
ใช่
มาอยู่เฮียนหลังนี้เพิ่นว่าเฮียนไผอินผมตกแดงเฮียนพญาแถนแดงมาให้เป็นมูล ไผได้ขึ้นมาอยู่แล้วที่คำพุ่นมูลมังว่าค่อยเอาเต็มทุนเขาเปียกพุ่นเต็มเหล้า เลี้ยงโลกเต้าให้อยู่ชุ่มกินเย็นเพราะเขาไม่ได้เห็นเว้นเขาบ่มาใกล้มีแต่ได้ครับได้มีแต่ดีครับดีนี่ล่ะเพิ่นว่าเฮียนเศรษฐีเงินคำเข้ากับปุ้ม เฮียนอยู่ชุ่มกินเย็นเป็นเพราะเส้นของเจ้าวาสนานำทรงเจ้าตกลงผลตกลงไหลมาหุ้มตาหน้าคุณเจ้าเถนอเจ้าต้องลองทำคำมันล้ำค่าท่านบุญหลายจังค่อยพ่อบุญหน่อยมันก็เห็นเจ้าเอ้ยว่าท่านนี่ล่ะไอ้บ้านนี่เพิ่นบุญหลายน้ำกันเพิ่นเลยได้มาอยู่น้ำกันเนาะเลยมาอยู่เฮียนบนพระอินทร์พุ่มตกแกงนี่ล่ะอ๋อขอเสียเชิญเข้ามาเด้อ
ยัง ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่า เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเป็นตำรวจใช่ไหมคะ วันนี้ต้องส่งตัวเข้าหอใช่ไหมคะ
จับอย่างเดียว
อยากทราบว่าเจ้าบ่าวขาแข็งแรงไหมคะ
จับอย่างเดียว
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 ไม่
จับอย่างเดียว
เจ้าบ่าวขาแข็งแรงไหมมันต้องมีวิธีทดสอบว่า ถ้าคุณไม่แข็งแรงคืนนี้เราไม่สามารถจะส่งตัวเข้าหอได้ ดังนั้นเรามีวิธีการทดสอบ ขาเจ้าบ่าวนะคะ อ่าเจ้าบ่าวทำได้ไหมคะยกขา อายกขาข้างหนึ่ง
เอ้ยยกเลยยกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนับหนึ่งถึง เอาเท่าไหร่ดีคะ
เก้าค่ะ
เอาเก้าเนาะเอาหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเอาผ่าน ผ่านประตูแรกเขา ยังไม่ได้ซอง
ดีนะไม่มี
เอาเลย
นั่งนั่งนั่งลูกนั่ง
เอา แล้ว
ทดสอบนั่งอย่างนี้แล้วก็ลุกขึ้น
ร้อยทีเลยร้อยที
สามครั้งลูกอ่ะ ได้แล้วสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์แล้ว
เออ
เข้ามาลูกเข้ามา ไปไปไปรักเอา
ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้มาแล้วค่ะ พ่อกับแม่จูงเข้ามาค่ะ